สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอำนาจเจริญสวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอำนาจเจริญมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด เก้า ท่าน ได้แก่ นางถาปณีมีแสง เกษตรอำเภอเมืองอำนาจเจริญ พื้นที่รับผิดชอบ สิบเก้า ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หมู่บ้าน ยี่สิบเอ็ด ชุมชน นายกนกสวัสดิ์พล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบ สี่ ตำบล หนึ่ง กลุ่มงาน ได้แก่ ตำบลบุ่ง ตำบลห้วยไร่ ตำบลสร้างนกทา ตำบลคึมใหญ่ และกลุ่มส่งเสริมและการพัฒนาการผลิต นางสาวเบญจมาพรจันทลเสนา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบ สี่ ตำบล หนึ่ง กลุ่มงาน ได้แก่ ตำบลโนนโพ ตำบลนายม ตำบลนาหมอม้า ตำบลน้ำปลีก และกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร นางสาวทิติกาทางดี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบ สี่ ตำบล หนึ่ง กลุ่มงาน ได้แก่ ตำบลนาแต้ ตำบลนาผือ ตำบลเหล่าพลวน ตำบลไก่คำ และกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ นางอลิสาสุดสัง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบ สี่ ตำบล หนึ่ง งาน ได้แก่ ตำบลนาจิก ตำบลหนองมะแซว ตำบลปลาขาว ตำบลดอนเมย และงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก นายปรเชษฐ์บังทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบ สาม ตำบล หนึ่ง กลุ่มงาน ได้แก่ ตำบลกุดประดุก ตำบลโนนหนำแท่ง ตำบลนาวัง และกลุ่มอารักขาพืช นางกัญญาลัตน์ศรีวิเศษ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน และนางสาวสุรางศรีแก้ว เจ้าพนักงานธุรการ รับผิดชอบงานฝ่ายบริหารทั่วไป และนายไมตรีนามบุตร พนักงานทั่วไป กิจกรรมในเดือนธันวาคม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมงานการประกวด งานประเพณีฮีตสิบสอง และงานประจำปีอำนาจเจริญ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยการประกวดข้าวหอมมะลิจังหวัดอำนาจเจริญ กล้วย มะพร้าว อ้อยโรงงาน มันสำปะหลังหัวใหญ่ พร้อมรับมอบรางวัลจากนายเสนีส้มเขียวหวาน ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ณ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ รวมอยู่เวรงานประเพณีฮีตสิบสองและงานประจำปีอำนาจเจริญ ณ ซุ้มกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ รวมงานรัฐพิธี วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมพญานาคลินทร์ รวมเป็นเกียรติในงานพิธีเปิดงาน โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านหนองไฮ ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา รวมเป็นเกียรติในการตรวจประเมินแปลง เพื่อพิจารณาคัดเลือกเกษตรกร สาขาผลิตพืชอินทรีย์ดีเด่นระดับประเทศ ณ ไร่ภูตะวันออร์แกนิกฟาร์ม บ้านหนองเม็ก ตำบลคึมใหญ่ สนับสนุนพืชผักสวนครัว เพื่อเป็นของรางวัลสำหรับผู้ร่วมบริจาคโลหิตและอวัยวะ ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ให้บริการเกษตรกรในการออกใบรายงานผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร เพื่อเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การประชุมในเดือนธันวาคมปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประชุมข้อราชการเร่งด่วน และวางแผนการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ร่วมประชุมเพื่อขับเคลื่อนงาน โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนที่ประเมินความเสี่ยงเชิงพื้นที่สำหรับการใช้ข้อมูลจุดความร้อนสะสม ในพื้นที่เกษตรและการสร้าง Looker Studio ผ่านระบบ Zoom Meeting ร่วมอบรมพัฒนาทักษะนายทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ผ่านระบบ Zoom Meeting งานฟังก์ชันในเดือนธันวาคมประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดเวทีแห่งการเรียนรู้ โดยการถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกร โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิตปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ แปลงใหญ่ถั่วลิสงตำบลนาแต้ เยี่ยมเยียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโนนขี้เหล็ก หมู่ที่เก้า ตำบลนาวัง เยี่ยมเยียนเกษตรกรผู้ปลูกพืชผัก พร้อมให้คำแนะนำในการกำจัดศัตรูพืชเบื้องต้น ณ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาแต้ สำหรับวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอำนาจเจริญขอขอบคุณค่ะ